อบฝันข้ามโขง พู้นน่ะ ทั้งแต่งหน้าทั้งซาวเช็ค
ครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ พี่น้องช่องพี่น้องไทอีสานทุกผู้ทุกคนเนาะครับ ครับ สำหรับงานในมื้อคืนนี้ อยู่ที่ที่ว่าการลืออำนาจนะครับ อำนาจเจริญนั่น มีเอฟซีพ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดที่ได้เดินทางไปรับชมไปให้กำลังใจ ทีมงานบ้านศรีวิไลอีหล่าน้อยธิดาลาวแน่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้ที่ได้เดินทางไปร่วมงานอยู่ที่ว่าการอำเภอลืออำนาจเนาะครับเนาะ ก็มาคอมเมนต์มาบอก มาเว้ามาจากันเนาะครับเนาะ ว่าผู้ที่ได้ไปนั่นงานในมื้อคืน หรือว่าผู้ที่ได้ชมไลฟ์สดทางช่องยูทูบของพ่อภูศรีวิไลเนาะครับเนาะ งานเป็นจั่งใดแน่นะครับ ผู้ใดได้ไปได้รับชมความบันเทิงจากบ้านศรีวิไลแน่เนาะครับ ว่าในเมื่อคืนนี้ที่คิวงานที่พ่อภูนั่นได้แจ้งในกลุ่มไลน์นะครับ ก็สิมีพ่อภูศรีวิไลเนาะ เพิ่นแจ้งไว้ว่าของภูศรีวิไลร้องสี่เพลงนะครับ คิวแรกเนาะครับ สี่เพลง แล้วก็ตามด้วยพี่ปรารถนาศรีวิไลนะครับ สี่เพลง แล้วก็ตามด้วยพี่เคศรีวิไลหกเพลงนะครับ แล้วก็สิมาด้วยน้องธิดาลาวนะครับ น้องหล่าหมู่เหมาครับ 13 เพลงนะครับ แล้วก็จั่งมาพี่ไอศรีวิไลอีกหกเพลงครับ ปิดท้ายให้ด้วยแม่เจี๊ยบเนาะครับ แม่เจี๊ยบเป็นผู้ปิดท้ายให้เก้าเพลงนะครับ กะมาเว้ามาจามาบอกมากล่าวเนาะครับเนาะ ผู้ใดได้ไปเบิ่ง หรือว่าผู้ใดเบิ่งทางไลฟ์สดของช่องพ่อภูศรีวิไลนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่างานเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใด เสียงเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นได้ไปชมการแสดงหน้าเวทีเทิงทางหน้าไลฟ์นะครับเนาะ ว่าเมื่อคืนนี้เป็นงานคอนเสิร์ตของบ้านศรีวิไลนะครับ อยู่งาน อยู่ที่ว่าการอำเภอลืออำนาจเนาะครับเนาะ งานอิหยังบุญคูณข้าวอิหยังสักอย่างนี่แหละนะครับเนาะ ที่ลุงชันได้เบิ่งเนาะครับเนาะ กะผู้ใดได้เบิ่งกะมาคอมเมนต์บอกกันเนาะครับ ว่าเมื่อคืนนี้ตามคิวที่พ่อภูศรีวิไลนั่นได้โพสต์ไว้นะครับเนาะ ก็คือบ้านศรีวิไลเฮาจัดเต็มคักครับ สำหรับศิลปินที่ไปขึ้นเวทีของบ้านศรีวิไลเนาะครับ กะเปิดโอกาสให้ร้องได้เต็มที่เลยเนาะครับเนาะ ว่าที่แรกพ่อภูว่าสิร้องของพ่อภูนั่นแปดเพลงครับ ของพ่อภูว่าสิร้องแปดเพลง พ่อภูก็เลยตัดลงเหลือสี่เพลง แล้วก็จั่งมาให้พี่ปรารถนาสี่เพลง พี่เคหกเพลง แล้วก็มาน้องธิดาลาวนั่นเหมา 13 เพลง พี่ไอหกเพลง แล้วก็มาแม่เจี๊ยบเก้าเพลงนะครับ ปิดท้าย สำหรับอีหล่าน้อยธิดาลาวนั่น 13 เพลงก็ โอ้ ถือว่าหนักอยู่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับเด็กน้อย 11 ขวบ ที่ได้ไปร้องขึ้นเวที ร้องรวดเดียว 13 เพลงนี่ก็ถือว่าเก่งคักครับ ต้องมีพลังเสียง ต้องมีนั่นคักเติบเนาะครับเนาะ จั่งสิสามารถยืนร้องได้ 13 เพลงรวด กะ 13 เพลงก็ใช้เวลาอยู่น่าจะประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่ว่าเทิงร้องแล้วก็เทิงทักทายแฟนเพลง เทิงเว้าก็อยู่ผู้เดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่างานในมื้อนี้นี่ เมื่อคืนนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นการบ้านศรีวิไลเป็นสำหรับคอนเสิร์ตหนึ่งเลยเนาะครับ สำหรับบ้านศรีวิไลที่ได้รับความเมตตาจากเจ้าของผู้เพิ่นจัดงานเนาะครับเนาะ เจ้าภาพ อยู่ที่หน้าที่ว่าการลืออำนาจเนาะครับเนาะ ครับ กะผู้ใดได้ไปเบิ่งได้ไปนั่นแหละกะมาคอมเมนต์บอกกันเนาะครับเนาะ มาเว้ามาจากันครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่ ประทับใจจั่งใดแน่นะครับเนาะ กะงานในมื้อนี้นะครับ แล้วกะทีมงานศรีวิไลมื้ออื่นกะน่าจะคืนนี้น่าจะได้เดินทางกลับเลยนะครับเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิเป็นงานวันเกิดของอีหล่าน้อยธิดาลาวนะครับ ที่สิจัดอยู่นอนนาคาเฟ่ มหาสารคามเนาะครับเนาะ ที่พ่อภูแม่เผิ้งนี่จัดงานวันเกิดให้อีหล่าน้อยเนาะครับเนาะ ก็น่าจะลงเวทีคืนนี้ก็ประมาณสัก 3 ทุ่มกว่าๆ 4 ทุ่มนะครับ ในมื้อคืน ก็น่าจะได้เดินทางกลับ บ่น่าจะได้พักนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเฮามีงานวันเกิดอีหล่าน้อยธิดาลาว ซึ่งในงานวันเกิดก็สิมีการเลี้ยงเพลนะครับ ก็ช่วงก็สิเลี้ยงเพลพระ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิเป็นกิจกรรมนะครับ หลังจากถวายเพลแล้วก็สิเป็นกิจกรรมของบ้านศรีวิไลนะครับ ตุ้มโฮมกัน ม่วนนำกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่หลังเลี้ยงเพลก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนฮอดกลางคืนแล้วนะครับ ก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆของบ้านศรีวิไลนะครับ ที่อยู่นอนนาคาเฟ่ ก็เรียนเชิญนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้อย่างเงี้ยไปให้กำลังใจ ไปงานวันเกิดอีหล่าน้อยธิดาลาวนะครับ เพราะว่าในงานก็จะมีการแต่งตัวแฟนซีเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะแต่งแบบใดก็แต่งไปนะครับเนาะ ครับ สำหรับงานวันเกิดอีหล่าก็จัดแบบเรียบง่ายนะครับเนาะ ก็มีเฮ็ดบุญเพล แล้วก็งานก็สิเป็นงานกินเลี้ยงกัน สวนเสียเฮฮากันตามปกตินะครับเนาะ ให้เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ในวันนั้นก็สิแม่เม่นะครับ พ่อแม่เม่ก็มานำเนาะครับเนาะ แม่น้องธิดาลาวก็มาร่วมงานนำนะครับ ก็ในงานในมื้ออื่นนะครับ ก็ถือว่าเฮาจัดง่ายๆนะครับ ก็เอฟซีผู้ใดบ่ได้ไปก็สามารถรับชมที่หน้าไลฟ์ได้นะครับเนาะ ก็สิมีช่องพ่อภูศรีวิไล ช่องยายเพชร ช่องยายรุ่นตาหวัง ช่องตาหวังคนเลี้ยงหลานนะครับเนาะ แล้วก็ช่องพี่ไอ้พี่ปรารถนา ช่องพี่เค ช่องแม่เจี๊ยบนะครับเนาะ ที่สิมีการไลฟ์สดให้ชมในงานมื้ออื่นนะครับ สำหรับงานวันเกิดอีหล่าน้อยธิดาลาวนะครับ ผู้ใดบ่ได้ไปก็สามารถรับชมที่หน้าไลฟ์ได้นะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ลุงชันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มีข่าวคืบหน้า มีงานอิหยังก็สิได้มาเว้ามาจามาบอกพี่บอกน้องคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ